สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมกันอีกเช่นเคยในช่อง ดุนโคโดโมะวันนี้ผมจะมาเล่น เกม ROV มาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าไวโอเลต แม่นางแสนสวยคนนี้ มาใช้ไวโอเลตในการไต่ rank นะครับ เห็นว่า patch นี้ปรับมาใหม่ของทางไต้หวันน่าจะโหดขึ้น เห็นยูทูบเบอร์หลายคนรีวิวผมก็จะมาทำให้ดูนะว่า เล่นสไตล์โคโดโมะเป็นยังไง ไปดูที่ไอเทมกันเลยทุกคน ส่วนทางด้านของไอเทมในการ เล่นไวโอเลตนะก็จะมีประมาณว่าสำหรับชิ้นแรกก็คือ ไอเทมป่าก็จะใช้เป็นธนูฟาร์ม ต่อไปก็จะเป็นชิ้นที่ 2 ก็จะเป็นรองเท้ารองเท้าก็ต้องใช้รองเท้ากินิเกฟเพราะว่า มันต้านเวทและต้านสถานะด้วยครับ ต่อไปไอเทมชิ้นที่ 3 จะเป็นเคฟเซนติ damage คิ ต้นเกม ชิ้นที่
4ก็จะเป็น Broken Spear นะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แล้วก็บวกพลังโจมตีเจาะเกราะด้วย ต่อไปก็จะเป็น Omni Arm นะครับ บวกพลังโจมตีคนโจมตีดูดเลือด แล้วก็พลังชีวิตด้วย ต่อไปชิ้นสุดท้าย ถ้าทุกคนต้องการให้มัน แรงก็ออก Phoenix Tooth ไปเลย ถ้าต้องการแบบ ยืนได้ไม่กลัวตายก็ออกธนูดูดเลือด
แล้วสำหรับถ้าอยากแบบตายเกิดโชว์เอฟเฟกต์ skill ตายเกิดก็ ออกก่อเกิดนะครับ ไปดู rune นะครับทุกคน
สำหรับ rune ที่ไวโอเลตใช้ก็มี Rage 10 เม็ด Assassinate 5 เม็ดและก็สปิริต5 เม็ด Dragon Claw 10 เม็ดมีแค่นี้ไวโอเลต
พลังแฝงก็จะใช้เป็นผีเสื้อนี่ครับทุกคน ตามนี้
ไปไหนมา
ไปคุณนะ โอเค วันนี้ผมก็มากด rank กับเพื่อนนะครับ เพื่อนเกียร์นะผม
คือวัวคือวัวคือวัวคือ
พี่บะ มาฝั่งนั้นน่าจะมีสาวนะ เฮ้ย
แกงได้เด้อ แกง
ให้ผมมาตัวอะไรคุณดุล
เอาแทงมาเลย เอาตัวที่กันผมได้
แทงมาเลย
เอา บอดัมดีกว่า
ก็เลยดีกว่า
บอดัม โอเมก้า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 ดีกว่า ไปดูกันในเกมนะครับว่า เล่นไวโอเลตที่เทพเป็นยังไง สไตล์ดุนโคโดโมะ จัดไปทุกคน มาดูกันว่าไวโอเลต เล่นกันยังไง ลากบูให้หน่อยเพื่อน ลากบูให้หน่อย นี่จะนักร้องหมดเลย
นิวนักร้อง
รอฟาร์ม ตีรอเลยบาบัว ไปทิ้งขอไป
ไป
มาบวกกลาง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 
กลางเยอะว่ะ
โอ้ เอาใบก่อนใบก่อนใบก่อน แค่รีบมันก่อน
สวย กลับเอาเล่นกัน มายิงไปหนึ่งทีสองทีปืนใหญ่อะไรสุดซัดไปโดน ไม่รู้ว่ะ ไปตาม
เมดไปเติมแล้วซัดถอยก่อน
เอ้า
ถอย
ไอ้เหี้ยมันคือไม่เกาะวะ
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
เรสวน เป็นไง เอาไปฟาร์มแล้ว
เร็วตีเท่าไหร่ มังกรเพื่อนมังกร ตัวนี้ก็เอามังกรนะ โยมังกรก่อน หน้าเพื่อนหน้าเพื่อนมังกรเพื่อนมังกร
ไปขึ้นไปกลางสาม
มาแล้ว กลางเยอะกลาง3 4เปิดเร็วเปิดมันเปิดกู
เอากล้องกูเอาป้อมนะ
เอาป้อมเลยเดี๋ยวถอยก่อนไม่บวกไปรับบน
เย้เลยต้องฟาร์มก่อน รอของก่อนเป็นแครี่กลางเกมเลยเกมไม่แรงมากเลย ได้หมดถ้าในเกมได้เลย ไปเล่นล่างดีกว่า เล่นเกมล่างดีกว่าบนถอยนะเร็วๆไปกินในป้อม ไปกินในป้อมเพื่อน บายเรียบร้อยบายตายไปเลย
โหดจัดโหดจัด ตอนนี้เอาแดงก่อน
ほどにも効かんわい。お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
เฮ้ยนะพ่อมา รอก่อนรอก่อนรอก่อน ใครเข้ามาใครเข้ามาแรงนะแรงนะ
ตาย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 
เฮ้อมาดิ วอลเลตหรือ วอลเลตของดูคอร์โม มาวับโชว์วับโชว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
กัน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 หน่อย กันหน่อย
กระตุ้นได้กระตุ้นได้รุ่นยิงใต้ได้ไหมไงนะ
ตาย
รุ่นล็อกให้
สวยสวยสวยลิเจคู่ก็เป็นคอมโบคู่ครับวับชุดเท่ๆครับโอ้โห
โอ้ทำได้ไงวะเนี่ย
วัดทำได้ไงวะเนี่ย
แค่ก่อนให้ก่อนเข้าไป
เดี๋ยวว่ากลับก่อน
มึงเก่าเลย
มา
ใบยังไม่ทันเกิดหรอก
ดูดิโอ้โหท่าวาร์ปอย่างเทพเลยทุกคน
เพนเขา
เบิ้งบ้าฝ่าให้แน่
เร็วๆช่วยมันก่อนเลยช่วยมันก่อนเลยเพื่อน
ไปโซนมันก่อนเลย
เฮ้ยเมด
เมทัลก่อนครับผม
เอาทีมกูเมดสองบ่
เมสองไงเพิ่งเห็นเหรอ
เออ
เอาเปิด carry เปิด carry เลย โอ้โหว่าจะมารัดสักหน่อย
<laughs> เพิ่งเห็นจริงๆกูเพิ่งเห็น
เฮ้ยเอามังกรก่อน
กูเพิ่งเห็นกูเพิ่งเห็น
ใบมาใบมา มารวมทีมเลยรวมเลย เปิดใบเปิดใบ โอ้ไวโอเลตคนนี้ตัวนี้มันโหดจังเลย โอ้ดูดิดูดิดูดิ
มันล้านนะ
<laughs>
ไม่ได้มันโหดหรอกมันล้านนะเมื่อกี้
โอ้ผมไม่ได้ลาทุกคน ล่างไปรับหน่อย
ไหนเอาขึ้นมาบนสุดเลยเพื่อน
เร็วๆเข้าเร็วเพื่อนเข้าเลย ตันป้อมมาสวย โอเค
กูหลายแท้
ไปเอาละกลางมากลางกลางกลาง กลางโดนกลางโดน
กูไหวอยู่ไหนกูไหวอยู่
นี่เห็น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 
อันตีอีก13วิ นี่เขาเรียกว่าลาของจริง
นาคอสเข้าบูนาคอสเข้าบูมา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  นาคอสอยู่บู เทไปบนก่อน ไปบนก่อนไปบนก่อน
กูไปไวสุดแล้ว
แล้วก็เก็บ ฟาร์มแดงแล้วฟาร์มก่อนแล้วก็ขึ้นไปกันนะครับ มาดิมาดิ โอ้หรือเจ11นี่เจ11ว่าไงว่าไงว่าไง
เรียบร้อย
ขอบคุณ execute
ไปอยู่ล่างไปอยู่ล่าง มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
โอ้เดือด
โอ้ เฮ้ยใบเอาเพื่อนใบเอากู
โอเมนแบบว่าเดือดจ้า
ก็จัดก็จัด ปืนใหญ่นเรศวรนี่นี่ นี่นี่นี่ มันคลิปของดุนโคโดโมครับทุกคนดูไว้ มันคลิปของผม
กูไปเคลียร์ล้าง
นี่วับโชว์
อาบับอาบับอยู่จนอาบับมัน
นั่งในทะเลต้องชิล ป้อมป้อมเพื่อนป้อม เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยมันเอากูเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
วาย เรียบร้อยมึงชัดดาว
ไม่กลัวหรอก11ก็ผมโยนแจกให้เขา แจกครับ เมื่อกี้ก็โยนให้เขาเกิดบ้าง ไม่ทำให้เกมสูสีอ่ะ โอ้โหครับ ริวณัฐพงศ์ครับเห็นท่าไม่ดีเปิดอันตีแล้วทาต้าบินเข้าไป ไม่ตายหรือเจกับท้ายกับไบ
มาเลยมาเลย
เฮ้ยเอามังกรเพื่อนมังกรมังกร แอทแทกเอพิโซดากอนเพื่อน นาคอสเอานาคอสพวกดักกันนาคอส
เคลียร์รางเด้อ
เออถอยมาก่อนเอามังกรถอยมาก่อน เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน จะเอ๋ จะเอ๋ จะเอ๋
เคลียร์กลาง
เม ถึกล่วง โอ้กูถึกล่วงเพื่อนเพื่อน เก็บเก็บเก็บหลิวเจ หลิวเจเอานาคอส นาคอสปุ้ง
พุ่งค่ายยังโคตรเร็วเลย
รอตัวเดียวนึงอ่ะ
บ่ได้กูว่ามันมาหลาย
โอ้หลิวเจ
บ่เข้าถูกแล้วบ่เข้าถูกแล้ว เอาเน็ตโอ้ เน็ตลอยวะ
บนท่านบอบนอ่ะ บนก่อนบนก่อนทีมกลางมาเลย ล็อกสูเลยเร็วสูเร็ว เอาเลยนั่นแหละสวย
โอ้
ไปล็อกบโดน
บ่ถือโอ้อะไรวะว่าจะถือ
เดี๋ยวฝากขอฟาร์มก่อน เร็วๆบนเยอะบนเยอะถอยก่อนบนสาม
โอ้ยหิวกินข้าวข้าวกินได้อะไรบ้าง
เปิดก่อนเปิดคล่องเลยเปิดคล่องเลย
ตีนกูนี่ อุ้ยหลายแห่งซีเลยว่ะ
เปิดคล่องเพื่อนเปิดคล่องเลย
ซีกลับแล้วอะไรว่าซีกลับแล้วบอกแล้ว
โอ้ขี้แรงมากโอเลต เร็วแทงคล่องนะ
แต่ข้องใสก็อยู่บนควาย
เร็วเร็วเร็วพี่เร็วไหม มาหมดเลย บนรับได้ปะ
มันซีไหนไม่ได้ดอก
บ่ได้ก็ถอย
สวนไอ้สัตว์
เฮ้ยไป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 
โอ้บ่ไหว
ปล่อยมังกรไปเลย มาแล้วมาแล้ว
เอียงมือกูคือขาดเลยวะ
โอ้ตายอีก ตายเฉย อ้าวตายไปสองศพ หันมาดิเร็วๆมาสอนในเพื่อนสอนเนี่ยเฮ้ยมาสอนเนี่ย บอกให้มาสอน
มันยังสอนว่าเพิ่งเกิด
ถ้าเพื่อนมาเมื่อกี้ได้หมดนะผมไม่ตายนะ
หาของอยู่นี่กูแทงไง
เร็วๆตีป้อมเร็วๆนั่นแหละสวย โอเมก้าก็ตีป้อมไปดิตีป้อมไปดิ สวยสวยสวยเฮ้ยเป็นเร็วถอยเร็ว ไปบนไปบนไปบน
โอ้รูปนี้น้องมนต์คือน่ารักแต่ว่า
ใบก็หัวไปดิไปก็หัวไปดิ
เยอะเยอะเยอะ
ถอยมาถอยมาถอยมาครับถอยมา ถอยมาเพื่อน
มาร่วมดิ
ด้านล่างด้านล่างไปเลยด้านล่างไปเลย
เออดาราไปเลยไปเลย
เร็วเร็วอยู่กับแครี่เร็วมาอยู่ห้อง
กูดูแลตัวเองได้หรอไม่ใช่
มาโซ่ไหนนะ อย่าแยกดันอย่าแยกดันที่หลังมา เอามังกรเพื่อนมา
บอกให้น้องมึงไปดิดูเพจอ่ะเดี๋ยวมึง กูร่วมอยู่
เยอะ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 เปลี่ยนมาเร็วช่วยนะ
กำลังไป
มาแรงมากเลยเปิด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 นั่นแหละเพื่อนสวย สวยสวยสวยมาดิมาดิล่ะมาดิล่ะได้เมิดครับจังหวะนี้ อาริสขาสั้นไปไงว่ายังไง ดูนะคอด้วยนะคอหลัง อาริสมันสั้น
เฮ้ย คุณริวเขาแพ้ยับยับเลยนะดูประวัติเขา
สวย เอาล่างเพื่อนเอาล่าง ตีล่างตีล่าง
บ่ต้องสนนาคอร์ดไปเลย
ปล่อยนะคอสปล่อยนะคอสเดี๋ยวกิ้งเอากลางให้ ดูติ๊บตันสวยเพื่อนโอเคแตกจบมาจบเลย นี่ จบเลยจบเลย ไวโอเลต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 
ล่วงยันมึง
ไวโอเลต ก็วาร์ปไปครับวาร์ปดูเพื่อนแต่จบป้อมโอ้โห นุโคโรโมมันเทพอยู่แล้ว
แพ้
เอาอย่างมาแพ้
นี่เอาอย่างเอาแพ้
ก็
โอเมนเดือดแห้งเลย
โอเคครับก็ชนะไปแล้วครับ
เดือด ไฟลุกวะ
สำหรับ
โอ้แทบลุกละ
ก็ไปจบการรีวิวการเล่น
ไฟจะราคายังกิน
กินอะไรวิมนะ
ไวโอเลต
เอามึงหิวมึงฟังชังนะนี่
อยากกินน้ำอยู่
มาพี่เอาใส่ให้
ไอ้นั่นกวนตีนเหรอ
เดี๋ยวยูบอกดิ ออกเลยมันยินเสียงมึงเมื่อกี้ โอ้โหก็เป็นดูโคโดโมที่ได้ MVP ไปนะครับโอ้โห โอ้โห น้องไวโอเลต Legendary ไป กดไลค์ทุกคนเลย
โอ้ กดอันดับสองอ่ะ
คิวฆ่าได้13ตาย3ช่วยเหลือ6โอ้โหริวนัทพงศ์ครับเขาก็ช่วยเหลือเพื่อนอย่างเทพเลย แล้วก็ริวเจคนนี้ครับโอเมนของเขา โอ้โห โอเคครับก็จบการรีวิวไวโอเลตเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ